สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยว ที่หาด บ้านในไร่ อยู่ใน โคกกลอย อำเภอตะกั่ทุ่งจังหวัดพังงานะครับ หาดบ้านในไร่ อยู่ฝั่งทะเลอันดามันนะครับเป็นชายหาดที่มีน้ำใสสะอาด เหมาะสำหรับการว่ายน้ำ และการ มาเล่นทรายนะครับเพราะทรายที่นี่สะอาดมาก และก็เหมาะแก่การ fishing นะครับพวก fishing ชายทะเลอะไรพวกนี้ครับ ก็ได้อยู่ ครับ ชายหาด บ้านในไร่ ยาวนะครับเป็นชายหาดที่ยาวมีหาดทรายที่ขาว นะครับสะอาด น้ำทะเลสะอาดนะครับ เหมาะแก่การถ่ายรูป ดูพระอาทิตย์ ตกนะครับตอนเย็นๆครับสวยมากครับ เหมาะสำหรับ นักท่องเที่ยวที่ต้องการ หา ของมา ทานที่นี่นะครับทานริมทะเล แล้วก็ พักผ่อน นะครับ ก็สวยดี ครับก็เงียบสงบ ครับแล้วก็ อากาศก็ดีมากนะครับสดชื่นลมทะเลก็พัดดีนะครับ ครับ ถ้าพี่น้อง เพื่อนๆคนไหน ดูแล้ว กด ไลค์กดแชร์และกด กระดิ่งติดตาม ให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ